สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดหลวงปู่ทวดวัดทรายขาวปีพ.ศ. 2540นะครับ ก็ออกที่วัดทรายขาวโดยตรงนะครับโดย มีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นผู้ปลุกเสกนะครับผม นี่นะครับ พระพิมพ์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์เตารีดนะครับ ก็จะมีขนาดย่อมลงมานะครับเล็กกว่ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม รุ่นนี้เขาก็จะสร้างเตารีดขนาดเดียวเลยนะครับผม ตรงนี้ผมก็ไปเลี่ยมมาให้แบบสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผมเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับสวยๆ ใสๆนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนะครับเนื้อทองแดง รมดำนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิอยู่บนฐานบัวนะครับ ฐานบัวรุ่นนี้เขาจะเหลี่ยมๆคมๆนะครับ มีการต่อโค้ดที่สังคติ ดูใบหน้าหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้สวยนะครับ ดูเข้มขลังนะครับผม พระนี่เป็นพระหล่อนะครับไม่ใช่พระปั๊มนะครับผม เมื่อมีการหล่อเกิดขึ้นก็ต้องมีการตัดช่อนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเป็น รอยแต่งเจียนะครับ พระหนาพอสมควรเลยนะครับผม หนานะครับ ด้านหลังนะครับผม มียันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา แล้วก็ด้านล่างนี้เป็นลายเซ็นจันนองนะครับผม นี่ก็เป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็ลายเซ็นจันนอง พระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับสภาพเรียกได้ว่าดีมากนะครับผม พิธีการปลุกเสกนะครับสำหรับพระองค์นี้ปลุกเสกที่วัดทรายขาว ในปีพ.ศ. 2540 โดย นะครับปลุกเสกที่ พระอุโบสถหลังเก่าของวัดทรายขาวนานกว่า1ชั่วโมงนะครับตรงกับฤกษ์เสาร์ห้า เจตนาในการสร้างนำเงินไป สร้างมณฑปของวัดทรายขาวให้แล้วเสร็จนะครับเจตนาในการสร้างดีพิธีใหญ่นะครับ พระรุ่นนี้แขวนได้แบบสบายใจนะครับผม สำหรับองค์นี้ผมก็เปิดไว้ไม่แพงเลยนะครับ ผมเปิดราคาไว้พร้อมเลี่ยมแล้วก็พร้อมส่งนะครับ องค์นี้ที่นะครับ 2,000 บาทนะครับผมสนใจก็โทร 098-8541366 เช่นะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม 2,000 บาทนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ